สวัสดีค่ะทุกคนป้าเพ็ญนะคะณปภากร ชาแนล วันนี้ป้าเพ็ญจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีดารานพรัตน์นะคะเพื่อนๆ บอนสีแดงสด สวยมากค่ะเพื่อนๆ เมื่อห้าเดือนที่แล้วราคาเขา ดีอยู่นะคะราคาเขาแพงเลยแหละแต่ตอนนี้ราคาเขาลงแล้วค่ะลงมาเยอะเลยด้วยนะคะ ป้าเพ็ญได้ต้นนี้มาเลยราคาที่ไม่แพงมากเลยราคาเขาลงมาเยอะมากเลยเหมือนบอนทั่วๆไปละค่ะตอนนี้บอนราคาลงแต่ถึงลงยังไงก็ถือว่าราคาเขายังดีอยู่นะคะ จากสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบัน บอนสีดารานพรัตน์เป็นบอนด่างนะคะเพื่อนๆเขาจะมีด่างแต้มแต่ตามตัวเขาจริงๆแล้วเขาจะเป็นบอนพื้นใบสีแดงค่ะ นะคะพื้นใบสีแดงสด บางใบเขาจะมีด่างสีขาวสีเขียวในใบนะคะ อ่าเหมือนกับไอ้นี่นะคะ สีขาวขาวสว่างเลยนะคะแล้วก็สีเขียวมองแล้วเหมือนปลาคาร์ฟอะค่ะลักษณะเขานะคะแต่ของป้าเพ็ญนี่ยังไม่มีด่างนะคะมันจะมีแค่นี่ด่างขาวนิดหน่อยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆมีด่างขาวๆเขียวๆตรงเนี้ยค่ะแต้มมานิดหน่อยเนาะ เนี่ย แต่เขาไม่ได้ว่าติดด่างซะเลยอันนี้คือด่างเขียวนิดนึงค่ะนะคะ ตอนเราได้มาเขาก็บอกแล้วค่ะว่ามันมีด่างแล้วนะคะด่างนิดนึง แต่ว่าจะด่างมากด่างน้อยเราต้องดูเขาตอนโตอีกทีนึงนะคะน้องแข็งแรงติดดีแล้วค่ะแล้วก็สูงกว่าเดิมเยอะเลยอาทิตย์เดียวเกือบสองอาทิตย์ที่ป้าเพ็ญได้มาเนาะ ได้มาพร้อมกับ เจ้าปอแก้ว นะคะดารานพรัตน์ แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งเฮ้ อะไรนะป้าเพ็ญรีวิวไปแล้วอืม อ๋อนี่ค่ะ แสงพระธาตุของเราค่ะ อ่าน้องกลางแล้วค่ะหลอดนี้ แต่น้องกลางแล้วน้องมีตำหนินะคะเนี่ยค่ะสามต้นที่ได้มาป้าเพ็ญได้มา ต้นละสามร้อยบาท นะคะเพื่อนๆถูกมากค่ะ แล้วป้าเพ็ญดูแล้วนะคะ หาข้อมูลมาเรียบร้อยว่าน้องเป็นดารานพรัตน์จริงโดยลักษณะของเขาแล้ว พื้นใบพื้นของดารานพรัตน์จริงๆนะคะนี่คือลักษณะของเขาเราจะมาพูดถึงลักษณะเขา โดยธรรมชาติดารานพรัตน์เขาจะเป็นบอนใบสีแดงสดนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือหลอดใหม่ใบใหม่ที่เขากางออกมานะคะสูงอ๋อไม่ใช่สิอันนี้อันนี้นี่ หลอดนี้นะคะเพิ่งกางออกมาอันนี้ใบก่อน พื้นใบเป็นสีแดงนะคะเพื่อนเพื่อนเป็นสีแดงสด กระดูกก็เป็นสีแดงค่ะเห็นไหมคะ วางหูลึกมาฉีกมาถึงสะดือสะดือก็เป็นสีเดียวกับพื้นใบค่ะนะคะเป็นบอน ใบไทยใบยาวนะคะเพื่อนๆวางหูลึกถึงสะดือ เมื่อเขาโตใหญ่ขึ้นแล้วเขาจะเป็นบอนใบเขาจะยาวกว่านี้นะคะจะเป็นบอนใบยาวนะคะ แล้วเมื่อเขาโตขึ้นมาแล้วเขา บางใบเขาจะมีด่างสีขาวนะคะ แต้มสีเขียวแต้มมีขาวมีเขียวแต้มอยู่ในใบเดียวกันนะคะสวยมากค่ะก็จะเป็นบอนด่างถ้าเขาด่างราคาเขาจะแพงกว่านี้นะคะเพื่อนๆแต่อันนี้ของเราได้มาคือติดด่างนิดหน่อยนะคะ นะ แต่แต่ถึงเขาไม่ด่างเขาก็สวยค่ะใบเขาเป็นสีแดงสดเลยนะคะเพื่อนๆกระดูกเป็นสีแดงนะคะหลังใบหลังใบเขาก็จะเป็นสีออก เขียวเขียวนวลๆนะคะแล้วเราจะมองเห็น สีแดงด้วยเห็นไหมคะเพื่อนๆหลังใบเขาก็สวยค่ะ ตรงไหนที่แดงเขาก็จะมีสีแดง ให้เราเห็นอยู่นะคะ ก้านใบก้านใบเป็นสี เขียวอมน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ เมื่อเขาแก่จัดหรือต้นเขาแก่กว่านี้เขาก้านใบเขาจะเป็นออกออกสีน้ำตาลแดงนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นสีเขียวอมน้ำตาลแดงๆนิดหน่อย นะคะ เมื่อโตหรือว่าเขาแก่จัดกว่านี้เขาก้านใบจะออกเป็นสีน้ำตาลแดงชัดกว่านี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาโตต่อไปเรื่อยๆเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะด่างนะคะด่างขาวด่างเขียวขึ้นมาถึงตอนนั้น เราก็จะได้ดารานพรัตน์ที่สวยนะคะดาราหมายถึงดาวค่ะนพหมายถึงเก้ารัตน์หมายถึงอัญมณี นะคะ ดารานพรัตน์ก็คงจะหมายถึงแบบดวงดาวที่สวยงามดุจดังอัญมณีทั้งเก้ามั้งคะ เนาะ ชื่อเขาก็ตั้งชื่อมาได้ดีมากค่ะแต่ถ้าตอนเห็นตอนด่างแล้วจะรู้นะคะเพื่อนๆไป search ดูได้ตามช่องที่เขารีวิวบอนสีดารานพรัตน์นะคะต้นด่างเขาสวยมาก อันนี้รับรองไม่ผิดตัวค่ะนะคะเราซื้อร้านนี้มาส่วนใหญ่ไม่เราจะไม่ค่อยผิดนะคะเราจะได้ บอนที่ตรงปกมา ตรงกับของจริงมาแต่เราจะได้มาลุ้นนะคะเพื่อนๆเราซื้อบอนลุ้นค่ะเพราะเราไม่มีเงินซื้อที่เขาป้ายเลยด่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นว่าเมื่อเขาออกลูกออกหนอ หรือว่าเมื่อหัวเขาใหญ่เราผ่าแล้วเขาจะป้ายให้เราไหมนะคะเขาจะด่างให้เราไหม เพราะบอนพวกนี้นะเขาไม่ได้ว่าเป็นทุกใบด่างทุกใบนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะดารานพรัตน์นะคะสวยสมชื่อนะคะ ราคาสามร้อยบาทค่ะต้นนี้ นะคะเพื่อนๆวันนี้พามาดูดารานพรัตน์ค่ะเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีซื้อไว้นะคะช่วงนี้เรามีโอกาสเก็บค่ะ เราไม่รู้ว่าต่อไป อีกข้างหน้าเดือนมีนาเดือนเมษาพฤษภาหรือว่า เริ่มเข้าหน้าฝนบอนเขาจะราคาขึ้นไหมนะคะเพื่อนๆ นะคะนี่น้องๆโตหมดแล้วค่ะเศรษฐีสุพรรณ อ่าอันนี้แหละศิลาหุ้มทองเห็นไหมคะ น้องโตหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้แตกหน่อแล้วนะคะวังทอง เขาไม่แทงหลอดไม่แทงหลอดป้าเพนนึกว่าอะไรเขาแทงหน่อค่ะเพื่อนๆเขาแทงหน่อใหม่ขึ้นมา ติดอยู่กับต้นเก่าเลยนะคะ อันนี้ก็ของขวัญค่ะโตแล้วนะคะนี่ เห็นไหมคะน้องโตหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะสวยเลยค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดารานพรัตน์นะคะวันนี้พามารู้จักกับดารานพรัตน์นะคะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมีค่ะคนเราเลี้ยงบอนมือใหม่อย่างเราเนาะ มีได้เราก็อยากให้เพื่อนๆมี เก็บไว้ดูค่ะสวยดี เป็นพุ่มเป็นกอก็น่าจะสวยกว่านี้เนาะ ถ้าเขาด่างออกมาเราก็ถือว่าได้ละค่ะได้กำไรตรงนั้นละค่ะตรงที่เขาออกมาด่างให้เรา ได้ชื่นได้ชมนะคะ เห็นไหมคะสวยค่ะโอเคค่ะ วันนี้พบกันแค่นี้นะคะเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ